เห็นเห็นชัดไหมคะ ปึ๊บ
ชัดค่ะ
เห็นชัดอยู่เนาะ โอเค
ชัดค่ะ
ค่ะ คือประกันนะคะรถยนต์นะคะของ shopgenix เนาะจะมีสองค่ายค่ะ คือ ที คิว เอ็ม อันนี้นะคะ
ค่ะ
กับอีกอันนึงคือตรงนี้ InsureFriend เรามีสองโบรกเกอร์นะคะ
ค่ะ
ตรงเนี้ยให้เพื่อนๆไปเลือกเองเลยว่าอยากจะใช้โบรกเกอร์ไหน ซึ่งมันจะมีความแตกต่างกันนิดเดียวนะคะ เอาอันแรกก่อนเนาะเป็นประกันรถยนต์ตรงนี้ของโบรกเกอร์
ค่ะ
InsureFriend นะคะ สมมุติเราจะต่อประกันหรือเราจะเช็คราคานี่แหละนะคะ ให้เรากดไปที่
อ่ะ
ประกันรถยนต์นะคะ
อ่ะ
ปึ๊บ ระบบจะเชื่อมเข้ามาให้เราอะค่ะ กรอกข้อมูลสมาชิกก็คือรหัส ของเรานะคะ รหัสของคนที่จะต่ออะนะคะ วันนี้สมมุติเราเป็นคนต่อเองเราก็ใส่ใช่ไหมหรือคนที่เราไปแนะนำเขาเขาก็ใส่รหัสของเขานะคะ ใส่ชื่อนามสกุลนะคะของเราและเบอร์ติดต่อนะคะ ยี่ห้อรถก็กดไปยี่ห้ออะไร ใส่ลงไปตืดๆๆอ่ะสมมติเป็น
ค่ะ
Honda ก็ใส่ Honda รุ่นรถรุ่นไหนอ่ะก็อาจจะใส่รุ่นรถไปนะคะ
ค่ะ
จดทะเบียนปีไหนใส่ไปปุ๊บกรอกข้อมูลนะคะ ประกันเดิมเป็นของบริษัทอะไรก็ใส่ หรือถ้าไม่มีนี้เลยกดอื่นๆก็ได้นะคะ
ค่ะ
ประกันที่เราสนใจชั้นไหนสมมติอ่ะของแฟนรถเขาเรียกอะไรรถเลยเจ็ดปีแล้วแฟนจะใช้สามบวกแต่ก็ติ๊กสามบวกไป
ค่ะ
อยากซ่อมอู่ซ่อมห้างก็ติ๊กไปอ่ะสมมติซ่อมห้าง
ค่ะ
นะคะแล้วก็รถติดกล้องไหมอ่ะติดกล้องก็ติ๊กไปนะคะ
ค่ะ
ต้องการประกันภาคบังคับพรบด้วยไหม ตรงนี้แนะนำว่าให้เอาพรบด้วยเวลาต่อ เพราะว่ามันได้ลดด้วยค่ะคุณจอย มันได้ลดรวมอยู่ในสามเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ
อ๋อให้เอาพรบด้วย ค่ะ
ใช่ให้แนะนำเอาพรบด้วย
ค่ะ
แล้วก็เลขทะเบียนรถ
ค่ะ
จังหวัดอะไรก็ใส่ลงไปเสร็จแล้วกด submit ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ปุ๊บ
ค่ะ
พอเราใส่ส่งข้อมูลวันนี้ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือวันถัดไป
ค่ะ
เซลล์ของ
ค่ะ
InsureFriend จะโทรติดต่อกลับมาหาเรานะคะ แล้วมานำเสนอข้อมูลนะคะว่าที่เราแจ้งไปว่าเราสนใจประกันชั้นสามพัทนะ รถ Honda รุ่นนี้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 เขามีของค่ายไหนบ้าง
ค่ะ
วิริยะเท่านี้ค่ะ กรุงเทพเท่านี้นะคะ
ค่ะ
ทิพยะเท่านี้อ่ะเราก็เลือกเอาว่าเราชอบอันไหนนะคะ
ค่ะ
การที่ตอนที่เราโทรคุยเนี่ย เราเช็คราคา คือเรายังไม่ได้ซื้อกับเขานะ
ค่ะ
เราก็เช็คราคา
ค่ะ
แล้วเราอาจจะแบบ โอเค เดี๋ยวติดต่อกลับ แล้วเราไปเช็คที่ ที คิว เอ็ม อีกทีหนึ่งก็ได้
อ่า ที คิว เอ็ม อยู่ตรงนี้นะคะทุกคน
อ่า อ่าเดี๋ยวจะเปิด
อันนี้
ที คิว เอ็ม ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือ หรือถ้าเราชอบแล้ว อันนี้โอเคแล้ว เราก็สั่งซื้อกับเขาได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตัวของ InsureFriend นะคะ ในมุมของแฟนเนาะ
ค่ะ
การสั่งซื้อของ
ค่ะ
InsureFriend เนี่ย ช่องทางการชำระเงินอาจจะ อ่า ไม่หลากหลายมาก คือเราจะต้องโอนเงินเป็นก้อนเดียวนะคะ
ค่ะ
หรือถ้าตัดบัตรเครดิตเหมือนว่ามีแต่จะเสียเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะ ประมาณนี้นะ
ค่ะ
ที่ทราบ
ค่ะ
ซึ่งตรงตรงบัตรเครดิตเนี่ย ก็ลองถามเซลล์เขาก็ได้ว่าตัดบัตรเครดิตได้ไหม มีโปรไหมอะไรอย่างนี้นะแต่ตอนที่แฟร์เคยต่อของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
InsureFriend เนี่ย ก็คือเรียกว่า เอ่อ มัน มันมันต้องเสียเงินเออเขาเรียกนะมันต้องจ่ายเป็นก้อนนะคะแต่
เออ
แอบขอลดได้ด้วยนะบอกว่าเนี่ยมาจาก shopgenix ขอลดนิดนึงได้ไหมอ่ะ
อืม อาใช่ๆสามารถ
เขาลดให้อีกนะคุณจอย
ต่อรองได้
อ่าเขาลดให้อีกนะ ใช่ต่อรองได้อีกนิดนึงนะคะสำหรับ
ใช่ค่ะ
Insure Friend นะนะคะก็คือให้เวลาสั่งทำแบบนี้นะคะตรงนี้ทุกคนผ่านไหมถ้าใครผ่าน
ค่ะ